โอเค ฮัลโหลดีฮะ ไอคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะต้องมาชี้แจงเนาะว่า อ่า ต่อจากนี้ช่องของผมจะไม่ได้เล่น Minecraft ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ก็คือตามที่ผมบอกใน description ของช่อง YouTube ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ อาจจะมีเรื่องอื่นบ้างเป็นครั้งคราวเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะ ทำในช่องนี้มากกว่าก็คือ สิ่งที่อะไรวะสร้างสร้างความสนุกความบันเทิงให้กับคนดูได้อะไรประมาณนั้นซะมากกว่าเนาะมันก็เลยจะเป็นคลิปชี้แจงที่ว่าคลิปนี้ ผมจะมาบอกว่าจะเป็นซีรีส์ <laughs> แยกกันนะฮะก็คือ Minecraft น่าจะลงวันจันทร์โดยเฉพาะเป็นวันเดียวเนาะส่วนวันพฤหัสผมอาจจะลงเกมอื่น หรืออาจจะเป็นเกม Minecraft ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเกมอื่นแบบว่าสโลว์ไปเนาะประมาณนั้นนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ไอ้ map map ชื่อว่าอะไรวะ เข้ามาไม่ได้ดูเลย จุดพักใจเนาะเป็นชื่อชื่อเซิร์ฟชื่อ map ตอนแรกผมไม่ได้ชุดนี้นะชุดนี้อ่าคุณปายเขาเป็นคนแต่งผมแต่งมาให้เนาะน่ารักนะน้องดูอื่นๆ โอเค เอาจริงเกม Roblox ผมก็เพิ่งเล่นวันนี้เป็นวันที่ สาม นะฮะ เพิ่งเล่นเป็นวันที่สามแล้วก็เติมตังค์ไปเลยเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณครับอืมผมว่าแบบนี้เป็นเน้นอะไรที่แบบ เน้นเอา <laughs> น้อง เฮ้ยน้องหลับเลยเฮ้ยน้องหลับจริงอ่ะ ทำไมมีอ๋อมีคนเล่นเปียโน เห็นเห็นรูปไมค์บนหัวเพื่อนมันเปิดไมค์ได้ด้วยเหรออยากรู้ ใครเนี่ยสวัสดีฮะ โอ้ โอ้สวัสดีฮะเชี่ย <laughs> ใครวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับใครเนี่ย เพื่อนลากเราไปเหรอ ให้เราเล่นเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ย เอ้ยไม่ได้วะ มันเป็นเพลงอะไรอ่ะมีใครรู้ไหมมีใครมันคือเพลงอะไรสวัสดีฮะสวัสดีฮะ <laughs> มีเพื่อนเริ่มมาฟังแล้ว ขอบคุณครับ มันกดไม่แต่มันกดเดินยังไงนะไอ้ Roblox เนี่ย มันมีแต่อ๋ออันนี้ sprint โอเคกด shift คือ sprint อันนี้ ทีเทอะ <laughs> น้องนอนอีกแล้ว <laughs> ว่าไงเพื่อนสวัสดีฮะ แคปทำปกคลิป <laughs> แวบ ปั๊บโอเค save แป๊บนะฮะ บรรยากาศเหมือนอยู่ชนบทอะตอนนี้เอาจริงๆไม่เหมือนก็มันก็มันก็ชนบทเลยแหละผมว่า เพื่อนทำอะไรอะ เปลี่ยน feel เลยนะพอผมมาเล่นเกมนี้รู้สึกเปลี่ยน feel เลย Minecraft คือจะเป็นอะไรที่แบบแนวแบบฮาฮาสนุกสนานแต่นี่คือแบบพอมา relax ปุ๊บแล้วผมแบบ มันปรับเวลาได้ปะวะ เห็นไหม มัน มันกด emote อ๋อนี่ อ๋อโอเค เฮ้ยขอบคุณขอบคุณเพื่อนมาก <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> เออเอา ไปแล้วเพื่อนล่าสุดเพื่อนพากูเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวออกอะ <laughs> ลืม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  เล่นแล้วตอนนี้เล่นแล้วแค่ว่าจะมาชี้แจงเฉยๆมีอะไรให้เล่นวะเนี่ยเต็มเพียบเลย อะไรเนี่ย